สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆเกม Killing Floor 2 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงบอส Abomination กันบ้างนะครับ ก็คือเป็น Bloater ในเวอร์ชันเป็นบอสนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเพื่อนผมแล้วก็แก๊งผมนะครับ เวลา 3 2 1 บอสเกิดมานะครับผมแล้วเป็นตัว Abomination เนี่ยเราค่อนข้างที่จะสบายใจพอสมควรนะครับ เพราะว่าบอสนี้ มันระดับภัยคุกคามมันไม่โหดเท่ากับบอสตัวอื่นนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะสแปมยิงมันไปเรื่อยๆจนมันตายได้เลยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นบอสที่น่าจะอ่อนที่สุดใน บรรดาบอสทั้งหมดแล้วหรือเปล่า ซึ่งผมก็ เห็นด้วยแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าบอสนี้มันก็มีทีเด็ดของมันอยู่นะครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยบอสนี้นะครับผมผู้เล่นที่เล่น Berserker แล้วเล่นอาวุธประชิดเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปตีบอสตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว spawner นะครับก็คืออีพวกตัวเนี้ย มันเป็นพิษแล้วมัน burn แรงมากๆนะครับผม burn เลือดแรงมาก แล้วพอเวลาเราโจมตีบอสไปสักพักหนึ่งเนี่ย บอสจะทิ้งเหมือนกับ ก้อนพิษไว้นะครับผม ยิงพลาด บอสจะทิ้งเหมือนกับก้อนพิษเอาไว้นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราเดินไปเหยียบเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดหมอกพิษนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าบอสตัวนี้นะครับผมเหมือนเอามาแก้ทางผู้เล่นสาย Berserker ที่ตีประชิดเลยนั่นเองนะครับ ผมพยายามที่จะลองฝืนนะครับผมเล่น Berserker แล้วก็เข้าไปตีอยู่บ่อยๆนะครับผมสรุปแล้วก็คือตายนะครับ ถ้าหากว่าเราเข้ามาตีใกล้เนี่ย สังเกตว่า <laughs> เราจะโดน burn เลือดอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผม ขนาดเป็น demo เนี่ย <laughs> อ้อเนี่ยครับไอ้ก้อนพิษที่ผมบอกเนี่ย คือถ้าหากว่าคุณเล่น Berserker แล้วเข้าไปตีใกล้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ อันนี้ผมยังมีเกราะไงถ้าเผื่อผมไม่มีเกราะนี่คือแบบจะโดนแบบ เละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น Berserker แล้วเจอบอสนี้นะครับผมพยายามหา ซื้ออาวุธอะไรที่มันยิงไกลไว้นะครับผมหมายถึงว่าซื้อไว้ก่อนที่จะเจอบอสนะครับเพราะว่า ถ้าคุณเจอบอสนี้ในโหมด Hell นะครับผมแล้วเล่น Berserker ตีใกล้เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าไม่เชื่อที่ผมพูดก็ไปลองดูแล้วกันนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าการเล่น Berserker อาวุธประชิดเจอกับบอสตัวนี้ชีวิตมันลำบากมากนะครับ <laughs> โอเคสำหรับทีเด็ดที่2นะครับผมของบอสตัวเนี้ยก็คือบอสนี้ จะได้เปรียบนะครับผมถ้าหากว่าเราเล่น map ที่แคบๆนะครับผมแบบเป็นทางแคบๆอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเราสู้กับบอสในที่แคบเนี่ยเราจะโดนระเบิดพิษเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้พวกพิษพวกเนี้ยมันเป็น damage แบบ เป็นหมอกพิษแบบหมู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลามันระเบิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องการแบบ พื้นที่ที่จะหลบหนีนะครับถ้าหากว่าเราอยู่ในห้องแคบๆเนี่ยคุณก็จะโดนลมควันนะครับผมโดนหมอกพิษลมควันจนแบบตายไปเลยนั่นเองนะครับผมถึงได้บอกว่าบอสมันก็มีทีเด็ดของมันนะครับก็คือ ถ้าเราสู้มันในที่แคบเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับบอสนี้พยายามหาที่โล่งสู้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับผมบอสมันจะมีท่าที่ดูดเราเข้าไปแล้วก็กัดนะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่า ถ้าเจอบอสนี้นะครับผม คุณพยายามยิงเกราะของมันให้แตกให้หมดนะครับก็จะมีเกราะ หลายส่วนด้วยกันนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆแทบไม่ต้องใส่ใจเลยก็ได้ครับผมยิงเข้าไปเลยยังไงก็ เดี๋ยวมันก็ตายเองแหละครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับ Abomination นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับข้อมูลของมันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากแค่อย่างเดียวนะครับผมพยายาม อย่าสู้กับมันในที่แคบนะครับแล้วก็เวลาเล่น Berserker เนี่ย พยายามอย่าเข้าไปตีใกล้นะครับผมเพราะว่ามัน burn แรงมากๆนะครับโอเคครับผมสำหรับบอสตัวนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมรายละเอียดมีไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงไหนที่จะเสริมนะครับผมก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ